มีบ่ให้เมียหรอกเนี่ย บ่ให้เมีย
สวัสดีครับพี่น้อง
ลูก
Winya พาเที่ยวนะครับนะ
ไอ้ว่าลูกชายลาลูกสาวลาบวชเมื่อ
มื้อนี้
เราสมควรนี่ละ
Winya ก็ได้มีโอกาสมาเฮ็ดบุญนะครับเนาะ
พ่อใหม่ก็มีอยู่เด้อพ่อใหม่ก็มีอยู่เด้อ
มาติดตาม บุญกฐินนะครับ กฐินอุทิศบ่แม่นกฐินสามัคคีนะครับเด้อเป็นกฐินอุทิศ ไปหาผู้เพิ่นจากไปเนาะครับผม บ้านพ่อจูมนะครับเนาะบ้าน Winya เองนะครับเจ้ามีกฐินนะครับ
พ่อแห่กฐินสกร อ๋อกฐินสกรเขาจะมา
วันนี้ Winya ก็เลย
ฉลองกัน
มาติดตาม
บ่ให้เมียกันแล้วกันล่ะ ลูกชายลาลูกสาวิลา
กฐ นสามัคคีนะบ่แม่นกฐินสามัคคีกฐินอุทิศนะครับอุทิศเนาะอุทิศไปให้ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับเนาะ
เออ
บ้านนี้
แต่พอลูกชายปูลูกชายนั่นกับหลานชายก็มาบวชอยู่นี่อยู่
มันเป็นประเพณี Winya ว่ามันเป็นประเพณีตั้งแต
อ๋อ่
ดั้งเดิมตั้งแต่ปู่แต่ย่าเพิ่นเฮ็ดมานะครับเนาะ
เออ เนี่ย
Winya ก็เลยสิมาพาพี่น้องมา
อ่ะ เขา
เบิ่งประเพณีกฐิน
เอาแต่สิ่งมันนั่นกับ
เนาะ
ใส่ถุงยางแนวไหนที่เปียกเขาใส่ถุงยางเอาสิ่งที่
ว่าเป็นจังไดนะครับเนาะ ว่า เป็นจังไดแน่เขาจะมีเฮียกฐินพร้อมหยังพร้อมเนาะ
เข้าไปได้ว่าไปหลายดอก เนี่ยพ่อเป็นนั่นกาเขากับพ่อแห่ไปฟังเลย
Winya สิพา FC ไปเบิ่งนะครับเนาะ เพิ่นเขาจะมีหยังแน่นะครับเบิ่งมีกองบุญหยังต่างๆนะครับเนาะ
ว่า เหตุการณ์มาลูกหลานเขามาเนี่ยทุกอย่างเขาก็หลายอยู่
นี่ผู้เจ้าภาพนี่เจ้าภาพนะครับเนาะ
อ๋อแนวใดก็ห่อน้องอยากไป
นี่ผู้เจ้าภาพเพิ่นเนาะครับ
อะไรมันก็มีแนวห่ออยู่หรอก
นี่เจ้าภาพนะครับเนาะ
มา แห่กฐินนี่ท่านก็แล้วเลย
ผู้เพิ่นเฮ็ดบุญเนาะครับพอจุ่มนะครับเนาะเพิ่นได้เฮ็ดกฐิน
อันเจ็ดเป็นรถกะ
ไปหา นะครับไปหาผู้เพิ่น
เนาะ ก็ดีคือกันเพราะว่า
เสียไปแล้วนะครับเนาะเพิ่นจากไปแล้ว
เอาพ่อไปหลายหรอก
นี่ประชาชนที่ว่าซอยงานนะครับเนาะ
เอาเป็นวิธีเพราะว่ามันคนลิ้น
อันนี้เบิ่งแม่ครัวนะครับเบิ่งพ่อครัวแม่ครัวแต่ละคนเนี่ยนะ เบิ่งพ่อครัวแม่ครัวแต่ละคนเป็นนะ อุดมสมบูรณ์สันดาใดเบิ่งพี่น้อง
ป้า เฮาไปแห่กฐินซะก่อน
อุดมสมบูรณ์ขนาดนะเพราะว่า
มันแล้วตัว ไปเดี๋ยวนี้ล่ะที่ตัดเครื่องแล้วเอามาให้เอามาคิดเครื่อง
นะครับนะ ก็ นี่เห็นปะเขาเจ้าก็มีพ่อครัวแม่ครัวเฮ็ดกับข้าวอยู่เบิดมื้อนะพี่น้องไปมานะครับไปมาเฮ็ดบุญให้ทานก็สิมี
ก็สมว่าให้เมียดอกมันบ่ให้เมียง่ายดอกม่วนกันอยู่นี่ล่ะ เราว่าเฮา เอาทุกอย่างมีทุกอย่างก็ห่อไปเลยนั่นเปียก
ของ มากินมาทานเขาเอิ้นเนาะ
ไปเลยเอาสิ่งที่เฮาไปได้เอาบ่ไปเบิดดอกเอาไปที่เฮาไปได้
ประเพณีอีสานบ้านเฮานี่ผมว่า เป็น มนต์ขลังมีเสน่ห์อย่างนะครับเนาะก็คือจังไดกะก็คือสมมุติว่าเฮ็ดบุญปุ๊บเนี่ย นะครับ มาเฮ็ดบุญปุ๊บเนี่ยสิได้นั่งกินข้าวก่อนนี่ครับกินข้าวแล้วก่อนสิกลับนี่
เอาเนี่ย ถือไป
จะมีแนวห่อกลับติดไม้ติดมือไปเด้ครับเนาะก็ว่าก็เป็นก็แปลกดีอยู่ผมว่าเนาะครับแปลกดีอยู่
ว่าเอ้ยลูกเอ้ย
เป็นประเพณีอีสานบ้านเฮา
ลูกหลานอยู่ใส่มาเฮาว่าไปแห่กฐิน
เป็นสิ่งที่ว่า น่าทึ่งนะครับเนาะมาเฮ็ดบุญแล้ว ได้กินข้าวอิ่มแล้ว กลับไปบ้านมีของตอนใส่ไม้ใส่มือไปพร้อมนะของอยู่ของกินนะครับอยู่ในครัวน่ะใส่ไม้ใส่มือไปนะครับเนาะ
คุณพ่อว่าไม่ ลูกชายเมียไงดอกนี้
ครับนี่กองบุญของเพิ่นนะครับกองบุญของเพิ่นเนาะนี่ครับกองบุญเพิ่น
กลับมาคุณพ่อแม่เด้อ
นะครับเนาะ
แม่ป้าลูกทุกคนพี่น้องเนาะได้เวลาในแห่กฐินแล้วนะครับ
เบิ่งประชาชนเขาจะเอามาซอยงานเห็นไหมมากมายเลยครับ ครับผมก็สิมีอิเล็กโทรนเพิ่นมากล่อมเบิดมือแล้วครับมื้อนี้เนาะนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เพิ่นก็สิแห่นาคเพิ่นแห่กฐินนะครับเนาะต่อไปก็สิแห่กฐินนะครับเนาะ ครับผมแห่กฐิน นะครับนี่อบต.นะอบต.เพิ่นก็ไปทุกงานนะครับงานใดก็ไปทุกงานครับเนาะ เนี่ยครับ ผู้ช่วยต่างๆนะครับผู้ซอยงานคณะสมานะพี่น้องสังเกต สิแห่กฐินเนี่ยเห็นบ่พี่น้องของซุมนี่ จังบักฮุงนี่หน่วยใหญ่นี่เขาเจ้าเอามาจากสวนนะครับมาร่วมทำบุญนำกันนะครับเนาะมารวมทำบุญนำเขาเจ้านะครับเนาะคือสมมุติว่าเฮียนพอจุ่มนี่เป็นงานแม่นบ่เขาเจ้าก็จะเอากล้วยเอาบักพร้าวมาร่วมทำบุญนะครับเนาะพี่น้องก็มาซอยกัน มาในกลุ่มบ้านอำเภอเฮานี่ก็จะมาซอยกันนะครับเนาะมาซอยเฮ็ดครัวเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดอาหารต่างๆนะครับเนาะเป็นซอยเฮียซอยแห้งกันเป็นประเพณีสืบทอดกันมานะครับเนาะ บ้านนี้เขาเจ้าสิแห่กฐินเอา Winya สิพา FC ไปเบิ่งการแห่กฐินเป็นจังไดแน่นะครับเนาะติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ครับผม เอาติดตามเบิ่งพี่น้องเนาะ ต่อไปจะเป็นการแห่กฐินนะครับเนาะครับผม กำลังกระบวนนะพี่น้องอาจสิ กองกฐินอาจสิบ่ได้ออกมาหลายเพราะว่าฝนลิ่นนะครับ เลิกดีครับฝนดีฝนดีปีนี้เนาะครับผมนี่เดือนตุลาเลยครับพี่น้องเนาะขณะกำลังสิแห่กฐินนะครับเนาะ ครับผมไปจังไดก็เอาตามที่พอได้นะครับเนาะเขาเจ้าก็เฮ็ดตามนี้นะครับบ่เฮ็ดหลายเพราะว่าฝนลิ่นเพราะว่า เครื่องกฐินหลายๆอย่างถ้าเอาออกมาสิเปียกนะครับนะเพิ่นก็ได้เอาเฉพาะได้นะครับเนาะครับผม เห็นไหมครับ ก็มีผู้ใหญ่กำนันนะครับ ท่านเจ้าภาพอบต.เพิ่นมาร่วมงานเบิดผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเนาะ ท่องเที่ยวพี่น้องครับจัดท่องเที่ยวนะครับนะ มาเนาะ ครับก็เริ่ม เตรียมขบวนนะครับอยู่ตรงหน้าวัดนะครับ ครับหน้าวัดเลยนะครับนะ ครับผม ก็สิเริ่มแล้วครับเนาะนี่ครับกำลังเตรียมกระบวนการเป็นขบวนนะครับเนาะ ก็สิได้แห่กฐินก็แบบฝนตกๆนะครับพี่น้องเนาะ ครับเริ่มแล้วครับกระบวนก็กำลังเริ่มนะครับกระบวนกำลังเริ่ม จริงๆแล้ว แห่กฐินนี่ เขาเจ้าสิมีกองกฐินทุกชิ้นเขาจะต้องออกมาเบิดแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกนะครับก็ เลยบ่ได้ เอา อุปกรณ์ต่างๆหรือว่ากองบุญต่างๆออกมารวมนะครับเอาเป็นบางส่วนที่มัน บ่เปียกเห็นไหมครับสิมีตัวซีนนะครับเห็นไหมที่มีการซีนเพราะว่าฝนตกนะครับเนาะ ก็สิมีโปรยทานนะครับโปรยทานเอิ้นว่า กระพึกนะครับนะ จะให้ได้ยู่เด้อ มีบาทนะครับมี หอน ดอกไม้รูป สิ้นไปแล้วนะครับเนาะ มีหางเครื่องพร้อมพี่น้องมีหางเครื่องพร้อม กระมวลนะครับมวลตามภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ ผู้มาร่วมบุญนะครับกับคน ผู้เหมาผู้เดียวเลยครับตั้งเหมาผู้เดียวเลยนะ ครับ ครับเขาเจ้าสิมีโปรยทานนะครับก็เอิ้นว่า กาลพฤกษ์นะครับโปรยท่านเพื่อคนที่มาร่วมบุญร่วมแห่ก็สิมีการ แย่งท่านกันนะครับเนาะเพื่อความสนุกสนานนำนะเพื่อโปรยท่านนะครับเนาะ กฐิน อันนี้เป็นกฐิน ส่วนบุคคลนะครับเพิ่นเฮ็ดหาผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับเนาะ ครับผมพี่น้องผมสิบ่เว้าหลายนะครับเด้อ วัดสิเป็นการรบกวนนะเบิ่งภาพกันแล้วกันนะครับเนาะเบิ่งภาพ แต่สิสนุกสนานไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เห็นไหมครับก็จะโปรยท่านแบบมวลกรุบเลยครับว่าผมมารวมบุญรวมแห่กันเลย มีทั้งลูกอมมีเงินนะครับอยู่ในหันนะครับนะ ครับสนุกสนานนะครับตามบ้านนะครับเป็นประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับสืบทอดกันมานะครับเนาะ ครับเห็นไหมครับ เขาก็สิมีเขาจะโปรยท่านนะครับเขาเรียกว่าโปรยกระพึกนะครับนะ เพราะว่าการแห่กฐินก็จะสิมีแบบนี้ตลอดนะครับนะเห็นปะเพื่อความสนุกสนาน ครับแห่กฐินนะครับกฐินอุทิศส่วนบุคคลนะครับบ่แม่น กฐิน บ่แม่นกฐินสามัคคีกฐิน ปีนึงเนี่ยออกพรรษาแล้วเขาเจ้าก็สิมีนะครับสิมีกฐินแบบนี้แต่ละคนนะครับ แต่บ้านหนองผือสิมีกฐินอยู่2กองนะครับสองเฮียนนะครับเขาเจ้าเฮ็ดนะครับ ปีนี้นะครับเนาะ บ้าน Winya เองนะครับเขาเจ้าเฮ็ดกฐินสองเฮียนนะครับเนาะ อุทิศไปให้ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับเนาะ จะ มวลภาษาเล็กน้อยนะครับนะแค่รอบ้านมานี่ก็จะโปรยทานตลอดนะครับเนาะ นี่ครับเจ้าภาพเนี่ยนี่คือเจ้าภาพนะครับเบิ่งก็ ยินดีปรีดานำเนาะครับผม ฝนตกจังน้อยได้อพี่น้องฝนลิ้นแซ่ๆเนาะ อาจสิบ่สนุกสนานปานใดแต่ก็ดีบ่ฮ้อนนะครับเนาะ สิบ่ฮ้อนนะครับเนาะ คุณหนาคุณตานะเราเนาะในตามพ่อใหญ่รวยนี่ ผู้ที่ตาม Winya ตลอดนะครับเด้อนี่ ชมบรรยากาศนะครับก็อาจจะว่า บ่หรูหราถึงมีรถแห่อย่างนะครับ แต่ว่าเขาจะเอา ดนตรี อีสานมาเฮาน่ะแห่นะครับนะ ประเพณีอีสานมาเฮาในแบบนี้ มีประชาชนที่มาออกมารวมนะครับเฮียนเขาเจ้าอยู่มุมๆนึงที่เขาเจ้าออกมารวมนำกันนะครับเนาะ ออกมารวมแห่ น้องดีจังมานะครับน้องดีจังมาด้วยนะ ประชาชนมาร่วมงานกันถือว่าหลายอยู่นะครับนะ แต่ถ้าฝนบ่ตกก็สิหลายกันนี่ ส่วนมากอีสานบ้านเฮานี่ มีบุญเขาเจ้าก็สิมาเฮ็ดบุญนะบุญแล้ว เอาบุญแล้ว มากินข้าวกินน้ำกลับบ้านนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพี่น้องคนในบ้านหนองผือเองนะครับนะ เจ้าภาพนะครับเพิ่นก็สิดีใจนะครับเนาะเขาเจ้าภาพเพิ่นเฮ็ดบุญไปหาภรรยานะเพิ่นสิเสียไปเพิ่นก็โอเคนะฮะ เพิ่นร่วมลูกหลานๆก็เฮ็ดนะครับนะร่วมทำบุญ เล็กน้อยก็มา เพื่อมา แย่งโปรยทานนะครับเนาะ ครับเด็กน้อยก็มาเห็นมาร่วมกันสนุกสนานตามภาษาเด็กน้อยนะครับน่าก็ พาลูกพาหลานมา เห็นไหมครับเนี่ยจะมีกระพึก ลงมานี่มีทั้งเงินห่อเงินห่อลูกอมต่างๆนะฮะนะ เขาจะมีการ ว่า เขาเจ้าก็สิ เพราะอยู่ในยามนะอยู่ในกระเป๋าก็สิกดมาใส่นะฮะ ในกระตามาเพราะว่าเขาเจ้าที่สำรองไว้เงินเป็นหลายหลายพันบาทนะครับเขาเจ้าเป็นเหรียญแลกมานะครับนะแลกเหรียญมาห่อ เป็นหลายหลายพันบาทจะมาห่อเพื่อโปรยทานตรงนี้นะครับโปรยทานนะครับนะ สังเกตนะครับกับซิมี จัง อบตนะครับหรือว่ากำนันเก่าเขาเนาะเพิ่นเป็นอบตหลายสมัยนะครับนะเพิ่นก็มาร่วมงานเป็นเกียรติงานนี้แล้วก็มีผู้เฒ่าเห็นว่าผู้เฒ่าเพิ่นก็มาร่วมงานนำ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ ครับนี่เพิ่นกระมวลน้ำนะครับ ครับนี่เห็นไหมครับ นี่เขาเจ้าสีห่อเงินอยู่ในนี่เห็นไหมครับที่มือ Winya นี่เห็นไหมครับ เขาเจ้าสีห่อแบบนี้โปรยโปรยเนี่ยเพื่อให้ผู้มาร่วมงานได้รับเงินตรงนี้ไปนำนะครับนะคือตรงนี้ มีเหรียญ5เหรียญบาทเหรียญ2บาทนะครับถึงเหรียญ10ก็มีนะครับเนาะ รอบบ้านนี่ครับเขาเจ้าแห่รอบบ้านนะครับ ก็ม่วนตามภาษานะครับภาษาบ้านๆนะครับเนาะก็บ่ได้ว่าม่วนที่ห้าอย่างมากมายนะครับก็คือม่วนตามภาษาอย่างเด็กน้อยก็มานะครับ ตั้งแต่กลางคนถึง ผู้เฒ่าผู้หลักผู้ใหญ่ มาเบิดแล้วมาร่วมงานนะครับมาร่วมบุญนำกันนะครับนะ คือปีละครั้งนะครับได้เฮ็ดปีละครั้งนะครับเนาะเฮ็ดบุญกฐินในปีละหนึ่งครั้ง ครับปีนี้ผู้นี้ปีต่อไปก็เป็นผู้อื่นจองไปถ้าบ่มีในบ้านนั้นบ่มีกฐินก็เป็นกฐินสามัคคีไปนะครับเนาะ เห็นมากับมวลไปเลยผมก็อุตส่าห์มวลน้ำมันนะครับ ปกติท่องนะท่องที่พ่อใหญ่ถือนี่ปกติจะเป็นไม้ยาวๆนะครับนะแต่ ช่วงนี้ฝนตกเขาเจ้าก็เลยบ่ออกมานะครับเนาะ ฝนลิ้นค่อยๆนะครับเนาะ บ่ได้ตกแห้ง หอมด้วยครับดอกนี่ดอกซ่อนเขาจะเป็นดอกซ่อนดอกยังไงนะพี่น้องนะ หอมหอมพี่น้องครับกับบรรยากาศนะครับบรรยากาศบ้านๆนะครับเนาะ <laughs> บ้านพ่อใหญ่ครับบ้านพ่อใหญ่ เออ โอ้ ครับพี่น้องเขาเจ้าแห่อ้อมบ้านแล้วนะครับบ้านบ่ใหญ่นะบ้านเขาเจ้าบ่ใหญ่นะ100 กว่าหลังคานะครับ บ้านงานเขาเจ้าอยู่ข้างในนี่ครับเห็นบ่อยู่ข้างในนี่ เขาเจ้าแห่อ้อมบ้านแล้วก็จะเข้ามาในบ้านนะครับเอาเครื่อง บุญกฐินกองกฐินต่างๆนี่เข้าไปเก็บไว้พอมื้อเช้าเขาเจ้าก็สิตักบาตรนะครับ ตักบาตรแล้วก็ ถวายกฐินมื้อนะครับเนาะครับผมก็สิเป็นว่าจบสิ้นมื้อเนาะเขาจะสิปล่อยโคมไปอย่างมื้อเนาะ Winya ก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปขอเอาตะมาแห่กองกฐินแค่นั้นนะครับเนาะครับผมพี่น้อง กับ Winya บ่มีหยังหลาย ครับ Winya ก็ขอ เอาบุญมาฝาก FC นะครับเนาะ คือเป็นประเพณีอีสานบ้านเฮา ที่สืบสานกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับเนาะ Winya ก็เลยมา อาสามาเก็บภาพ บรรยากาศให้ FC เบิ่งนะครับเนาะเลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะครับผมอันใดก็ขอฝาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ Winya นะครับเด้อครับผม Winya พาเที่ยวเนาะ มีหยังกะ สิพยายามเก็บ เรื่องเล่าต่างๆนะครับ ที่เป็นประโยชน์หรือ เป็นบ่เป็นประโยชน์ก็แล้วแต่นะครับ ในการนำของปัจจุบันนะครับปัจจุบันเสริมศักดิ์น้องผือนะครับ นะครับเนาะ กับพี่น้องก็ ติดตามมึงนะครับเนาะครับผมเข้าบ้านข้าเจ้าแล้วก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นของการแห่กฐินนะครับเนาะ ข้าเจ้าเมื่อแรกก็จะมีการฉลองกันนะครับเนาะครับผู้ม่วนก็จะยังม่วนอยู่คือกันนะครับเนาะม่วนเลย เต็มที่นะครับ รถแห่ก็เป็นรถแห่ของสมัยเศร้านะครับ ครับพี่น้องก็ฮอดเฮียนจันเจ้าภาพนะครับเนาะนี่คือบันเจ้าภาพเบิ่นนะครับเนาะครับผม ก Winya ก อาสามาเก็บเรื่องเล่าวดีๆนะครับให้ FC ติดตามนะครับเนาะเป็นประเพณี อีสานบ้านเฮาสืบทอดกันมานะครับถ้าผู้ใดอยากมาสัมผัสก็มาเบิ่งครับ หน้าช่วงนี้นะครับช่วงออกพรรษาแล้วนะครับสิมีเทศกาลกฐินนะครับเนาะครับผม
ครับ เครื่องตัวเมียกับแม่กับมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เอาละครับพี่น้องถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ Winya พาเที่ยวเนาะ
ก็รอบเครื่องไงเพิ่นอยู่
ครับผมอย่าลืมติดตาม Winya พาเที่ยวนะครับเนาะครับผม
ครับ
เอาคลิปหน้าต่อไป
พ่อคุณแม่ก็เดินทางมาเรื่อยๆครับเนาะ
Winya จะพาไปเที่ยวไสก็คอยติดตามนะครับเนาะ
เดี๋ยว ที่เด้อเราผมมันโจเป็นอย่างอ่านนะครับพี่น้องเนาะ
ครับผม คลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ครับเรื่องนี้ก็ คุณพ่อว่าผมป่วยไปโจมยังไงเลยครับคุณพ่อโจม